โอ้โหดูกล้วยไม้ฮะ บานพร้อมกัน4ช่อแล้วฮะ เนี่ยปลูกเกาะแบบธรรมชาติยัง สามารถที่จะเห็นความสวยงามเขาแบบนี้ เห็นแล้วชื่นใจฮะเนี่ย บรรยากาศยามเย็นๆฮะ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้ยามเย็นๆก็ พามาชมดอกกล้วยไม้ของน้าเล็กที่ บานเพิ่มอีก2ช่อนะ แต่ก่อนบานอยู่2ช่อแค่นี้ตอนนี้บานเพิ่มอีก2ช่อนะ ก็ถ่ายให้ชมกัน2ช่อนี้ก็บานนานนะ จะเป็นเดือนละ ทนดีจัง ครับวันนี้ กล้วยไม้สตอรี่กับน้าเล็ก ก็พามาชมกล้วยไม้ของน้าเล็กที่ผูกเกาะกับ ต้นไม้นะ ในธรรมชาติ ต้นนี้ก็คือ ต้นชมพูพันทิพย์น้าเล็กก็เอามา ผูกเกาะไว้นะ ก็หลายปีแล้วล่ะ ก็ออกดอกให้ชมตลอด เนี่ยก่อนนี้ ก็ยัง บานนานนะเป็นเดือนฮะเนี่ย บานทนฮะ อยู่กับธรรมชาติสวยงามจริงเลย ขอให้เราเข้าใจในธรรมชาติของเขา มันก็จะทำให้ ออกดอกให้ชมอยู่อย่างนี้แหละ ตัวนี้กอเล็กๆนะ ลำเล็กๆมันก็จะ ออกดอกให้ ชมที่ช่อเล็กลงนะ แต่ว่าก็สวยนะ เนี่ย สลับ ลำนี้ก็น่าจะออกเป็นช่อที่2แล้วเนี่ยช่อที่2นี่ช่อแรกเขาเนี่ย นี่ไปแล้ว ส่วนลำนี้ ลำใหญ่หน่อย เนี่ยช่อที่1 2น่าจะเป็นช่อที่3นะ ไม่ใช่จะหมดนะพวกนี้ยังอาจจะมีช่อที่4ที่5ตามตาเนี่ยสามารถยังมีได้นะ ตัวนี้ก็เหมือนกันอาจจะมีช่อ นี่นะ อ๋อน้าเล็กดูผิดนี่อันนี้เป็น ตัวเล็กเลยนะ ลำเล็กเลยเนี่ย เนี่ยความสวยงามในธรรมชาติฮะ ส่วน ตระกูลพวก เอื้องมะลินะก็รออยู่นะ ข้างบนเป็น เอื้องผึ้งนะ ก็ โหลำสมบูรณ์มากๆเลยถ้าออกดอกนี่สงสัยช่อใหญ่เลยฮะเนี่ยข้างบนนะ ก็รอชมกันต่อไปนะ ตอนนี้ก็ยัง ก็ชื่นชมกับ หวายธรรมดาของเรานี่แหละนะ เนี่ยสวยงามแบบนี้ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ